ได้ยินว่าเขาจะเปิดสีจิมือโกนี้นา จะได้รู้ว่าหมอยดกมันได้สีขี้หรือสีเรนโบว์
มันก็ต้องได้สีขี้อยู่แล้ว
หุบปากอีเหี้ย
จะเปิดสีจิมิโกะใน10วิ10 9 8 7 6
ใกล้ละ
5 4 3 2 1 0
หมอยดกมึงโกหกพวกกูทำไมวะ
เออนั่นดิ
ใช่เราเตะอีหมอยดกออกกัน
หำหดเต็มหมอยดก
ไม่มีหมอยดกแล้วสบายใจเลย
ใช่
ทุกคนหัวเราะหมอยดกใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุข
อีเหี้ยระบบลงมานี้ดิ
มีอะไรจะสาว
มึงเปลี่ยนสีจิมิโกะกูหรอนิ้วกลางผิวขาวซีด
ใช่ทำไม
ใครให้มึงเปลี่ยนบอกมานะ
คนใส่เสื้อคล้ายๆเจ้าหญิงนาเฮียเลยอะ
อ๋ออีฮัมแบนนี่
มึงรู้จักมันด้วยหรอเนี่ย
ก็เออดิ มึงจะเปลี่ยนสีจิมิโกะให้กูได้ยัง
ไม่หรอกจ้าอะ
ถ้ามึงไม่เปลี่ยนกูจะให้เจ้าของช่องไล่มึงออก
เปลี่ยนนวล
เออ
จบแล้วจ้ารอต่อแอป3จ้าตอนเย็นนะจ๊ะ